สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการข้าวครัวกับจีเนียสนะครับ
เข้าครัวกับจีเนียนะครับ
สวัสดีครับ แปลกๆว่ะโอเคนะครับวันนี้แล้วก็เป็นคลิปในรอบปีหนึ่งแล้วกันนะที่ไม่ได้ทำมาโอเคนะครับส่วนคลิปวิดีโอวันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับทำอาหารแล้วก็เป็นข้าวครัวจีเนียสนะครับที่ไม่ได้ทำมาหลาย EP มากเลยเป็นเนื้ออันนี้เนื้ออะไรครับ
เนื้อ A5 เนื้อวัวครับ
เนื้อลองบอกหน่อยครับวันนี้เราจะมาทำเมนูเกี่ยวกับอะไร
วันนี้เราก็จะมาทำเนื้อแดดเดียว เราก็จะมาทำเนื้อแดดเดียวกันนะครับซึ่งว่าแดดจะหมดแล้วด้วย
ใช่ครับตอนนี้ฝนก็เหมือนว่าจะตกเนาะไหนลองดูหน่อยว่ามันต้องทำยังไงบ้างเริ่มดิ
โอเคครับอย่างวัตถุดิบวัตถุดิบอย่างแรกครับ
วัตถุดิบ อย่างแรกคืออะไร
น้ำปลาตาปลานะ
ตาอะไรวะเมกาเชฟน้ำตาอะไรลองดูเอาก็ได้ครับ
น้ำตาน้ำปลา
น้ำปลาแล้วอันนี้คือน่าจะเป็นอะไรอ่ะ
เยี่ยวครับ
เยี่ยวจากของพี่แอดแอดอีกแล้วเหรอแอดมาทุกคลิปอ่ะวันเนี้ยประมาณนี้นะครับและนี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือซอสหอยครับ
ไปก็เป็นอะไรวะเนี่ย
รสผงชูรส
อันนี้คืออะไรเนี่ย
นี่คือพริกไทยครับ
พริกไทยอันนี้ก็เป็นพริกป่นกับ
ไม่ผมจะใช้แค่น้ำตาลครับ
น้ำตาล อ๋อก็เอาพริกป่น
ไม่ได้ใช้หรอกพริกป่นอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับซึ่งกระเทียมก็สะอาดนิดนึงนะครับนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือรสดีครับ
รสดีแล้วถ้ารสไม่ดี
ไม่ดีก็จะเสียบ่อยยางระเบิดครับ
ครับผม โอเคไหนบอกวิธีการทำการตำการอะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยเตรียมมาทำไมเนี่ย
อย่างแรกนะครับเราก็ต้องเตรียมหมูก่อนนะครับ
หมูไม่ใช่หมูวัวเนื้อวัว
เนื้อวัวครับเนื้อ
เราทำดีว่ามันจะมีส่วนผสมหรือส่วนประกอบยังไงนะครับ
อย่างแรกครับคือเนื้อวัวมันจะเป็นชิ้นๆอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างแรกเราก็จะทำให้มันแบนๆครับเพื่อเอาไปทำแดดเดียวนะครับซึ่งสูตรก็คือผมคิดเองครับ
คิดเองก็ อาจจะมีสูตรก็ขออภัยด้วยนะอันนี้ก็เป็นการที่จะทุบ
ให้มันแบนๆนะครับทุบไม่เข้า <laughs> ทุบไม่เข้าครับเหนียวจัดเลยอะ
โหแล้วกว่าจะทุบเสร็จ
เราไม่ต้องทุบแรงครับถ้าทุบแรงมันก็จะเละนะครับคือเราค่อยๆทุบให้มันแบนๆนะครับคือช่วงนี้ผมก็ติดงานครับวาโลแรนต์
งาน
ครับ
เกม
ติดงานแบบกระโดดร่มเตะเก็บของอยู่คือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็คือพับจีเปิดฟรีครับไปโหลดกันได้มันต้องแบนได้กว่านี้อีกนะครับ
มันก็ทำให้แบนดิ
ทุบไม่ได้มันเหนียวอะ โอเคครับอันนี้ใกล้จะเละแล้วครับก็คือแบนประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้น
สีโคตรน่ากินนะครับเดี๋ยวจะทำงี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยครับไปกันยึด
ไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับก็ตามเป็นอะไรนะทุบ
ทุบให้มันแบบแบนๆครับ
ใช่ไหม ทุบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะได้เนื้อเป็นประมาณนี้นะครับดูก็ โอเคต่อไปเป็นไง
ขั้นตอนต่อไป เราจะเอาตำเครื่องเทศก่อนนะครับก็คือสามเกลอนะครับ
สามเกลือคือ
กระเทียมพริกไทยแล้วก็รีผักชาครับ
รากผักชีนะครับ
ขั้นแรกครับเราก็จะแบบเอาพริกไทยก่อนพริกไทยง่ายเทไปเลยประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ต่อไปก็เกรียมครับถ้าเกิดกะหรี่ก็คือกะหรี่ครับ
อ๋อกระเทียม เชือก กะหรี่ปั๊บไอขนม
ที่ขายอยู่แถวพัทยาปะ
มันขายได้ทุกที่พวกกะหรี่อย่างเงี้ย
เยอะๆอ๋อ เราจะมาแข่งกันนะครับว่าใครปอกกระเทียมเร็วกว่ากันนะครับ
นะครับ
ก็บอกเทคนิคการปอกกระเทียมนะครับเห็นตูดตรงนี้ไหมครับกดตรงนี้มันไปเลยกดแบบ นี่ครับแล้วเราก็จะแกะออกง่ายครับ
ครับก็จะได้อย่างนี้เลยก็ ไม่ต้องให้ดูก็ได้มันกระเทียมเนี่ยเขาคงเห็นกันอยู่แหละ
อันนี้ต่อไปก็ครับผมก็หั่นแล้วรากผักชีมันก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่โอเคครับก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับจะดูแบบสวยงามๆนิดนึงใช่ไหมต่อไปคือขั้นตอนอะไรครับเดี๋ยวลองอธิบาย
ตำให้ดูครับ
ไหนลองตำให้ดู
คุณตำ
ต่อไปก็ตามครับ ตำให้ละเอียด โอเคครับโอ้ยโอเคก็นี่ครับหลังจากตำก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ before after นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับโอเคขั้นตอนต่อไปเป็นการหมักใช่ไหม ก็ไปดูกันเลยครับว่าจะหมักกันยังไงนะครับ
ผมจะให้พี่หนุ่มหมักครับแล้วผมก็จะพูดเองครับอย่างแรกนะครับ คือเอาสามเกลือออกมาใส่ถ้วยก่อน ยอดครับอะไร
ครับไงต่อครับ
โอเคครับต่อไปก็คือนี่ครับ
ดีๆนะไอ้เหี้ย
ดีกว่า
โอเคต่อไปก็เป็นการ
ยวยหัวขำนะครับ
ขยำฮะพูดอะไรอ่ะ
ครับ
แบบเนื้อมันแบบ
มึงต้องแบบขยำแรงไว้เพื่อน แรงเกินไปที่เดี๋ยวมันเละเหี้ย ลองดมดูกลิ่นตอนนี้ก็จะเหม็นเอ้ยไม่เหม็นหายคาวแล้ว
ไม่ไหววะ
ก็คือมีแต่กลิ่นเทศครับลองดมดูครับคุณ
ไม่เอาครับ
ต่อไปให้พี่หนุ่มมันขยำไปงี้นะครับขยำแบบโง่ครับ
บอกเลยนะคลิปเนี้ยล้านวิวเว้ยเนื้อเราลงทุนเท่าไหร่บอกมา
ฟรีกูไปเอาในตู้เย็นมา
ก็คลิปนี้ครับขอคนละกี่ไลค์ดิ10 ไลค์แล้วกันครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเอาเนื้อเนี่ยไปยำแบบยำอย่างนี้นะครับเพื่อไปทำกินกันนะครับเผื่อมีคลิปอะไรดีๆทำนะครับ อะไรวะเนี่ย
น้ำปลานะครับ
ให้กูโดนน้ำมันนะ
ความหาย
อ๋อหาจัดเลยครับ
ผู้ชมขำแบบขำหน้านิ่งอ่ะขำในใจอ่ะ
เป็นอะไรของพวกมึงกันวะ
ต่อไปก็ขยำพอแบบให้เครื่องเทศมันเข้าเนื้อครับเราก็จะใส่น้ำปลาไปเลยครับคุณคิดว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วแต่คุณ
เอากะเอา
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แรงเฮ้ยกูถ่ายคลิปอยู่ต่อยเอ้ยมาต่อยเอ้ย
เอาจริงปะ ไม่เฮียอยากเด็กเนื้อดิตรงอ่ะหิววะดิเฮียตั้งแดดคิดตูอยู่อ่ะ เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยมึงก็โอ้โห
ต่อไปนะครับเราก็จะใส่อันนี้เลยครับเขาเรียกว่าผงชูรสนะครับ
เขาด่ากูว่าเอาของมาเล่นอีกดี
ขยำให้เข้ากันก่อนนะครับ
นะครับ
คุณลองชิม <laughs> ว่าขาดอะไรไหม
มึงจะลองแดกดูป่ะ
ไม่เอาครับ
ไอ้ห่า
ใส่ลงไปนิดนึงครับพอนะครับเดี๋ยวเค็มเกินนะครับ
ว่าแดกไปแบบเค็มกินไม่ได้อ่ะเค็มจัดเลยอ่ะ
ต่อไปนะครับก็ซอสหอยกูเอามาเยอะเกินอีกแล้ว นะครับใช้จริงหรือใช้นิดเดียวนะครับ โอเคครับซอสหอย
ซอสหอยเป็นไง
ตาแม่ครัวครับเอ้ยไม่ใช่ครับ
หอยแม่ครัว
หอยแม่ครัวผมแนะนำนะครับซอสหอยนี่มันแบบทำให้แบบเข้าไปในเนื้อแบบทำให้เนื้อมันแบบมีสีมีใสมีความใสนะครับ
ใช่ครับ
แต่ผมไม่แนะนำให้ใส่เยอะนะครับมันจะติดกระทะแบบเวลาเราทอดเนื้อเนี่ยไอ้ที่มันเหนียวเหนียวใต้กระทะเนี่ยมันมาจากซอสหอยนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับก็ใส่ประมาณนี้แล้วกัน
เดียวพอนะครับไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับสีอาจจะดูแบบไม่น่ากินแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วก็อร่อย
อร่อย
มั้งครับ
อร่อยอย่างชูนิ้วกลางครับ
ดีจัดดีจัดเดี๋ยวเขาหากูไม่ใส่ถุงมือ อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ผงรสดีนะครับ
ผง
ทั้งใส่ทั้งรสดีทั้งใส่ทั้งชูรสนะครับ
อ๋อ
คือรสดีมันจะแบบมีความหอมใช่ไหมคุณ
ใช่
นี่ครับเราก็จะใส่ไม่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะมันอาจจะเค็มได้นะครับ
ครับ
เพราะรสดีมันอาจจะมีความหวานในตัวนะครับ
ไอแมงนี่แม่งก็ไม่หยุดจริงๆนะ ไอเชี่ยนี่หิวเดี๋ยวกูให้แดกแป๊บนึง
โอเคครับ อย่างสุดท้ายคือน้ำตาลนะครับเสื้ออะไรแล้ว เฮ้ย เอาไว้ตัดเค็มนะครับ
ตัดเค็มได้ครับ
เฮียแกะยากวะ
คลิปอื่นนะฟังนะคนอื่นที่เขาทำอ่ะเนี่ย สะอาดถุงมือ
ล้างมือยังอ่ะ
ยังเลย
โอ้โหแจ๋วเลยอร่อยแบบ
ไม่หรอกโดนความร้อนแม่งก็ตายหมดแล้วเชื้อโรคอ่ะ
จริงจริงปะ
ไม่รู้
เออไม่รู้
เขาบอกมาเงี้ย
น้ำตาลครับเราก็จะใส่ไม่เยอะใส่เยอะมันหวานนะครับ
ไหนใส่ไปดิ ประมาณนี้นะครับ
ขยำก่อนขยำให้น้ำตาลละลายก่อนถ้าเกิดแบบคุณแบบหมักแล้วแบบฉ่ำๆน้ำฉ่ำๆเงี้ยติดกระทะแน่นอนนี้ก็เอาไปใช้กับหมูกระทะได้นะครับผมไม่หวงครับครับก็ประมาณนี้
ไปคือยังไงกูต้องไปล้างมือไหม
ไม่ต้องครับมันต้องเอาแบบเอาใส่ถาดแผ่แบบที่ผมเลี้ยงไว้ตั้งแต่ตอนแรกครับ
โอเคไหน ต่อไปคือการทำแบบวางถาด
ใช่
โอเคก็ นี่ครับ จะได้เนื้อเป็นแบบ
ครับแบนๆครับ
นี่เลย ครับสีชมพูยังติดอยู่นะครับก็วางไป อย่างนี้เลยนะครับ มันจะแบบ
เอาให้แบบเรียงๆกันหน่อยครับมันจะได้สวยครับ
เดี๋ยวก็นี่ครับก็เรียงๆไปเรื่อยๆใช่ไหม
ตากแดดครับมันก็จะสูญเสียน้ำทำให้แบบ
แห้ง
เนื้อมันแบบรีบฟิต ฟิตอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปดูตอนที่แบบมันเสร็จเลยแล้วกันเนาะ ไป
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะตากแดดเอาไป
ได้ประมาณนี้ครับก็ตอนนี้แดดกำลังโอเคอยู่เนาะไปเดี๋ยวก็รอตอนที่มันเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายทำแบบให้ดูก็ได้นะถ้ากล้องมันไม่พังก่อนนะไว้เจอกันตอนที่ มันแห้ง
มา 3 2 1 ปาระเบิดควัน
A few moments later, day 4.
สวัสดีตอนกี่โมงละ
4 โมง
4 โมงกว่าหรือเปล่า อ่ะประมาณ4 โมงกว่านะครับก็ ตอนนี้เนื้อที่เราตากแดดที่แดดมันค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะครับก็ตามที่เห็นเลยครับ ก็แห้งใช่ไหมแห้งแบบ
แห้งแล้ว
โอเคขั้นตอนต่อไปเป็นยังไง
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะแบบต่อไปนะครับเราก็จะทำการลมควันนะครับ
โอเค อ่ะลงควันด้วยวิธียังไงครับอ่ะ
อย่างแรกนะครับเราก็ต้องไปซื้อบุหรี่มาแล้วก็ดูดแล้วก็พ่นต่อ
นี่
แดกนะครับ
ผมได้เตรียมเป็นเตา
เตาแก๊สนะครับ
แก๊สมานะครับ อ่ะแล้วก็เป็นถ่านนะเพื่อไปก่อไฟ
ใช่ครับ
ในการที่จะแบบลงควันในตัวนี้แล้วก็ นะครับ
ไม่ต้องลงควันครับผมเราเล่น ทอดเลยครับต่อไป
โอเคก็เดี๋ยวไปจุดไฟ
ใช่ กระทะกูยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวผมไปล้างกระทะก่อน
เดี๋ยวครับ เจอกัน ตอนนี้ก็ไฟก็เริ่มลมแม่งก็มาจังเลยขออภัยนะถ้ามีเสียงแบบเสียงอะไรนะลมเข้า ก็อาจจะแบบ
บูนใหม่
นิดนึงครับ ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ ใส่ถ่านครับ ถ่านนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างครับกันที่
ถ่านก็เอาไว้ใส่ไฟฉายได้นะครับ ว่าทำไมติด คนละถ่านมึงก็ไม่ตีมุกให้กูเลยนะ รอนะครับ
รอครับรออันนี้ก็รอ
เล่นอะไรหนุกไหม
นะ อย่าเลย
ขนาดมันจะหมดแล้ววะ
นี่ดูเป็นเนื้อไม่หมดนี้ใช้ได้
เสียของ
อะไรคุณจะเอาทำอะไรครับไฟแช็กอะสองอันอะ เอาอันเดียวพอ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ นุ่มยายนุ่มยาระเบิด คอนเทนต์ไหล โอเคครับตอนนี้เราก็ได้วางกระทะแล้วเตาก็ร้อนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้อนยังวะ
อยากดูวะ ร้อนปะ
ไม่เท่าไหร่ ลองดูลองดู
สุกเลย อันนี้ก็เป็นโห เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไปได้ไงครับทุกคน
โอเคต่อไปเราก็ได้ เลอะแม่งเลอะทุกคลิปเลย มึงเล่นอีกแล้วอ่ะเพราะอะไรเอาฮาถึงไหนอ่ะ
น้ำมันยังไม่ได้ที
อะไรเป็น
โอ้โห น่ากินตรงไหนวะเนี่ยมันแหนมเลยวะ ก็กินคล้ายๆแหนมนะครับก็เอาไปทำตามกันได้นะครับไม่ห่วงครับ อันนี้จุ่มยังได้เลย เอามาแล้วครับ
เฮ้ยผมมาแล้วครับเมื่อกี้ผมแบบ ไปแบบต่างประเทศมาครับคุณทำไปถึงไหนแล้วครับ
ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูคุณเลยอะครับอยากเห็นเขาทำอะไรเงี้ยลองดู เดี๋ยวปะวะ ทำอะไร
ขอลองไหม
โอ้ ไอ้เหี้ยสั่นเลยด้วยแตกนะนาย
นั่นแหละผมจะได้จานครับ
นี่ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
จานปะถ้วย
ใช่ครับถ้วยโหน่ากินนะครับคุณไปคิดเมนูนี้มาได้จากที่ไหนล่ะครับ
ตอนที่ผมเล่น Valorant ครับแล้วผมโดน ตัวละครนีออนยิงตายครับผมก็คิดโอ้ยไม่ให้ความร้อนครับ แล้วตัวผมก็ตอนนั้นผมเล่นเจ็ตอยู่ครับ โอเคครับแล้วผมก็คิดออกว่า ในตู้มีอะไรบ้างครับแล้วผมก็ไปเปิดดูครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเนื้อหมูเลยเอามาทำแดดเดียวครับ พอกินเข้าไปเท่านั้นเนี่ยครับเนื้อวัวครับ เร็วเดี๋ยวเราเปลี่ยนสีแล้ว
ไหน มาพร้อมแล้วครับโอ้โห คนน่ากินนะคุณผู้ชม
เราก็จะทอดรอบแรกก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปลงทอดรอบสองอีกทีหนึ่งทอดรอบแรกเสร็จนะครับแล้วก็ให้มันเย็นนะครับแล้วก็ไปทอดรอบสองอีกทีหนึ่งครับเพื่อเป็นการเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้
ทำเพื่ออะไรครับเนี่ย
นี่ครับเนื้อที่ได้มาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมมันก็จะแบบเป็นเนื้อครับมันก็คือเนื้อธรรมดานี่แหละ
โอเคครับรอครับให้
เดี๋ยวรอเนื้อแหละ
ทอดรอบที่สอง
A few moments later.
กราบสวัสดีสำหรับ การทอดรอบที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทอดรอบที่สองกันเลยนะครับ
รอบนี้ก็เอาเป็นไฟกลางถึงไฟแรงนะครับ
ใช่ครับก็ถ้าใครใช้เตาแก๊สเนาะ โอเคครับต่อไปก็น้ำมันเดือด แล้วใช่
ใช่ครับโดนผมด่าควายมึงเดือดลูกลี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 ให้มึงลูกลี
ต่อไปเราก็จะเอา
เอาดิ
เราต้องบอก
ไม่ได้แดกเชื่อไม่ได้แดกเอาทิ้งเลย
A few moments later.
เหลือแค่นี้ครับท่าน อันนี้ ดูมันหดเหลือแค่นี้ครับจากเยอะๆครับพอนะครับประมาณนี้พอ เอาสีน้ำตาลพอครับ
ตอนนี้ก็เนื้อก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื้อก็เป็นประมาณนี้เลยครับก็ถ้าอยากกินดีๆก็กินกับข้าวเหนียวก็ได้โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูดีกว่าว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับมาลองดูขอเลือกชิ้นนี้นะครับผมแป้งร้อนจัดเลยอะ โห
เจอเนื้อก็จะนุ่มๆนะครับนุ่ม
เดี๋ยวลองชิมดู
เพราะว่าเราทุบ ลองเนื้อแดงมั้ย
นุ่มแค่
ถ้าเราไม่ตากแดดเราไม่หมักอะไรเลย เอามาทอดแบบเนื้อจะเหนียวมากเนื้อวัว
ครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กด subscribe ไลค์แชร์
ใช่แล้วก็ติดตามเฟซบุ๊กผมสองคนด้วยนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
ตรงนี้ บายสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย